มิงกระบาสวัสดีต้นบ่ายๆนะครับเพื่อนบนเขาก็ถามว่าร้อนไหมก็ ไม่ร้อนมาก ถ้าเราไม่ตากแดด <laughs> แต่ว่าก็ยังมีลมพัดมาอยู่เรื่อยๆนะครับเพื่อน ดูบรรยากาศหลังจากที่ทำการตัดต้น นี่ต้นอะโวคาโดนะครับ <laughs> ตัดหญ้าครับกำลังจะพูดว่าตัดหญ้า ตัดหญ้าไปแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างหลังจากที่เราเดินระบบน้ำนะครับจากด้านบนนะฮะ อันนี้เขาที่เรามีบ่อพักอยู่ด้านบนนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เราปล่อยน้ำมาเป็นเมนสองนิ้วนะครับ ซ้าย วิ่งมาประมาณนี้นะเพื่อนๆ สิ่งที่กำลังจะศึกษานะครับ ผมก็ไม่มีความรู้เรื่อง อ่าต้นไม้เท่าไหร่นะครับ <laughs> หลังจากที่เรารดน้ำนะบางส่วนนะครับ เอ่อ มันพูดยากนะครับอะโวคาโดเนี่ยมันมีทั้ง พี่ทั้งน้องแล้วก็กำลังแตก แล้วก็มีดอกอยู่นะครับ ลูกใหญ่ก็ใหญ่แล้วนะครับ ฉะนั้น บางทีการให้น้ำเนี่ยมันก็ต้องคล้ายๆก็ต้องเลือกอยู่เหมือนกันนี่มีลูกที่ร่วงมานั้นเพื่อน ดูแล้วก็เอ๊ะมันร่วงได้ยังไงเนาะ ลูกก็สมบูรณ์ดีนะครับ หรือว่าพอเราให้น้ำปุ๊บก็ร่วงทันทีเลย เฮ้ย ยังไม่ต้องแพร่พันธุ์หรอกนะ หรือเปล่านะครับเพื่อนเดี๋ยว ผมจะลองไปเปิดน้ำด้านบนดูนะครับว่ามัน ระบบน้ำสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ หลังจากที่ได้ทดลองแล้วก็พอดีต้องไปเรียน master degree นะครับ ก็เลยไม่ได้มาดูตรงนี้นะครับ ก็ให้คนงานตัดหญ้า ก็เห็นแล้วก็ <laughs> หลังจากที่เราตัดตอมา สามสี่ ปีนะฮะนี่เพิ่งแตกเราก็ได้รู้ว่าเออเป็นสวนอะโวคาโดมากขึ้นครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะครับเพื่อน ด้านบนคือด้านนู้นนะฮะเดี๋ยวผมจะขับรถขึ้นไป แล้วก็จะส่องลงมาว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปกันครับ ไม่ทราบว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย ขึ้นไม่ได้เพราะว่าตรง ตรงนู้นนะมัน เป็นดินใหม่เนาะมันฟรี โอ้ ขึ้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะลองตั้งหลักดูอีกทีนะ ต้องถอยแล้วล่ะ นู่น ด้านหลังเห็นอะไรไหม เดี๋ยวจะถอยส่งลงไปนะครับ หน้าแล้งยัง <laughs> ยังติดแล้ว <laughs> หน้าฝนจะเหลือไหมเนี่ย โอ้ยลืมเปิดแอร์ร้อน ไปแล้วนะท่านผู้ชม โอ้ ขึ้นไม่ได้ตรงนี้เนี่ยถอยหลังเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะครับ คือถ้าเป็นพวกรถรุ่นใหม่ในรอบมันจัดเนาะ แทนที่จะดีไม่ใช่ดีนะครับมันล่อยเลยรอบเกินมันฟรีเกินนะ ขึ้นไม่ได้เฉยเลย นู่นด้านหลัง <sighs> มันจะถึงอีกนิดเดียวเองครับ เสือบล้อขึ้นไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ติดอะไรเนี่ย จะลงไหม คนงานก็พอพ่อเลี้ยงมาก็รู้สึกเบิ้ลเครื่องใหญ่เลย <laughs> อ่ายังไงดีบ่อน้ำอยู่ด้านบนนะ เดี๋ยวผมหาหินมาลองก่อนนะ เดี๋ยวกลับมารถไปอยู่ข้างล่าง นี่ก็ด้านบนนะครับเพื่อน อ่าดูคนงานสั่งงานอะไรไว้ก็ เหมือนเดิม จะให้เอากระสอบเนี่ยมาทับ เรียกว่ากรอกน้ำตรงนู้นนะเพื่อนๆ เดี๋ยวสักครู่ หลังจากที่ผมกรอกน้ำนะครับ ไม่ได้ทำให้ดูนะเพื่อนๆ ไม่รู้น้ำจะมาหรือเปล่า เล่นเอาวาล์ว หักไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด การลักน้ำไปด้านล่างนะครับ จะลองดูนะ
พวกเรา หวงแหนถิ่น เพราะแผ่นดินคือมารดา